จอดรถนี่จอดรถนี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Normal 22 นะคะ
S Normal 22นะคะ ตอนนี้อยู่ที่รังสิตนครนายกซอย 6 นะคะ จะพามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียเหน่งอยู่ข้างหลังมาสักครู่ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูแล้วทางเข้านะคะ
ยาเนิ้ง
จะเป็นทางเล็กๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียเหน่ง เป็นร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังของคนรังสิตเป็นร้านเจ้าเก่าแก่เลยนะที่ส่วนมากเนี่ยคนรังสิตจะต้องรู้จัก
รู้จัก
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลับๆเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาทานชื่อร้านเฮียเหน่ง สมัยก่อนเขาจะอยู่ตรงตลาดรังสิตหลังธนาคารกสิกร
ตลาดรังสิต
แล้วก็เขาก็ย้ายมาอยู่แถวนี้ ร้านนี้เปิดมา10 กว่าปีแล้ว ส่วนมากคนรังสิตจะรู้จักนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทาน จะเป็นบอกเลยว่ายืนหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตมากๆเลยเจ้านี้ไปเดี๋ยวพาไปร้านอยู่ด้านหลัง อันนี้ร้านจอดรถ เข้ามาซอยรังสิตนครนายกซอย6นะ แล้วก็ ซอยจะเล็กนิดนึงเข้ามานิดเดียวค่ะ ประมาณสัก300-400 เมตร แล้วก็เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอลานจอดรถประมาณจอดได้ประมาณ5, 6, 7 คันเนี้ยค่ะ แล้วก็ร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเป็นบ้านอย่างนี้นี่ปะเราตามกันไป
กันเองเป็นครอบครัว
ไปชิมกัน เราจะมาชิมแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆท่านไหนผ่านมาเที่ยวรังสิตแนะนำฝากไว้เลยอีกหนึ่งร้าน เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าเก่าของคนรังสิต แล้วก็สตาร์ทก่อนเข้าไป
ไอ้นี่
หลังคายังอยู่แปะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นของตลาดเขารื้อไปไหนได้ พอเวลานั่นอ่ะ ส่งช้า
อ้าวผมก็หยุดละ โอ้ หยุดไปทำไม
พาผู้ชมหาหมอ
เป็นอะไร สมองเนื้องอก
เป็นมะเร็ง
สมองนี่เรื่องใหญ่เลย
ก็ไปหลายคนเฮีย
เนาะ กลัวจะเป็นด้วยเนื้องอก
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาเลย
เปิดค่ะมาได้เลยค่ะ
เร็วไม่เคยทำ
ทวนอีกรอบนึงนะเอาชุดแรกก่อนเนาะใส่เดียว หนึ่ง
ได้แล้ว นี่น้ำอ้อย สดชื่นสดชื่น อุ้ยน้ำอ้อยเข้มข้นมากเลยนะ
<laughs> สีสวยนะ
ใช่
เห็น
อยากกินไอเนี้ย
วันพุธนี่นะอะไรเขาเด่นเลยนะแกง
อะไรคะ
แต่ว่าเขาไม่ค่ะเขาไม่มา
ป่าปลา
อ๋อขนมถ้วย
โอ้อย่างนี้เลย
ใช่
เออมึงลองสั่งเลย
1 ขวดได้3แก้วพอดี
โคตร
มา
ที่
น้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อย
ค่ะ
นี่ทีเด็ด นี่สั่งมาลองนะ
แกงป่าเขาทำ
อันนี้จะแบบถ้วยชามธรรมดา ธรรมดา25 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็
พิเศษ
โคน
พิเศษ
30
ปลาตัวเล็กๆไม่มีก้างเลยเขาแล่
30 ใช่ สั่งมาทุกเส้นเลยอะ เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
อร่อย
นี่ แล้วก็นี่ทีเด็ด กากหมูเจียว
มึงไปมัน
มาลองชิมกัน อันนี้ลอง อันนี้แบบธรรมดานะ
ปลาชายเลนกับริม
ลองชิม ร้านเขา
ทะเลตรง
ปกสมัยก่อนอยู่ที่หลังตลาดรังสิต
ปลาชายเลน ปลาตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วก็ขยายมานี่6 ปีแล้ว แสดงว่าเราไม่ได้มาเรากินร้านเขา 6 ปี
เห็นนะปลาที่มันเดินได้
นานมาก
ใช่
เออ
คนรังสิตอาจจะรู้จัก
ปลา
เจ้าดัง
แล้วเขาแล่
เขาจะให้แบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ นี่จะสั่งแบบว่าหมูตุ๋น เส้นเล็กหมูตุ๋นมา
แต่มองด้วยตาเปล่าน้ำดูเข้มข้นนะ
จริงๆอยู่แม่งลิงตัวใหญ่ลงมาถึงมันยกไป
เข้มข้นมากไม่ต้องปรุงแล้ว
ปลาตัวมันยกไปเลย
ไม่หวานเลยนะ บางที่หวานหวานนี่ไม่หวานเลย
อืม
รู้
ไม่หวานเลย
อ้าวไปแย่งอะไรกันมาตัวใหญ่เขาเริ่ม
ออกเค็มออกเปรี้ยว
น้ำซุปเค็มเค็มนำเปรี้ยวตาม
นั่นแหละไอ้ตรง
เออนั่งกินก็แจกหนังกระติกไว้อัน
ลิ้น ไอ้ลิ้นเนี่ย
เส้นแบบว่าใสๆมากเลย
มันอยู่บนราคา เรานั่งกินเพลินๆเนี่ยมันยกปลาทั้งตัวใส่
ทุกคน ใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ น้ำเข้มข้นอ่ะแล้วก็
ตอนหลังไอ้เจ้าของ
สมัยก่อนอ่ะ
ดั้งเดิมอ่ะดั้งเดิมของรังสิตเลยอันเนี้ย
นั่งกินอ่ะสมัยก่อนอ่ะที่ไปพุทธ
คือสูตรดั้งเดิมเลยแต่ว่า
ลองให้ลองกระทั่งไปสมุทรสงคราม
ของเขาจะไม่ฉุนพวกเครื่องเทศนะ
แม่กอง
ใช่
บางก๋วยเตี๋ยวเรือบางเจ้าเขาจะฉุนเครื่องเทศ
ชายเลนอ่ะ
อันนี้จะไม่ฉุน อันนี้จะแบบ
และ
สำหรับ
ใกล้กันทำพื้นหนังกระติกมันกลัว
สายก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
หนีไป
อันนี้คือ original คือต้นตำรับเลยบอกเลย
เวลาเขาบอกไทยนี่ประเทศปลอมมันไม่กลัวไม่
ต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆ ความข้นของน้ำซุปเห็นไหม
อืมใช่
นี่ข้นมาก อันนี้สั่งอันนี้ถ้าชามชมพูจะเป็นชามพิเศษ พิเศษ30 บาท มีสั่งเส้นใหญ่มา
ไอ้มันอยู่ตรงริมทะเลนะ
คนหนึ่งกินประมาณ 3-4 จานอ่ะ
ออกไป
ใช่
อันนี้ 4 จานเนี้ยเรากินกัน 2 คนนะ
สมุทรอ่างศิลาใช่ไหม แล้วเยื้องๆไอ้ศาลเจ้า
อันนี้สั่งเป็นแบบทุกอย่าง
ศาลเจ้า
ของเขาจะมีแบบว่าหมูสะดุ้งหมูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ศาลเจ้าลิงอ่ะ
แต่เราสั่งเป็นหมูตุ๋นหมูสดแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ผักเขาจะให้
ขวามือน่ะ จะมีร้านอาหารอยู่ร้านชื่ออะไรวะ ร้านนี้ก็
เป็น
อร่อย
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรคะน้า คะน้า แล้วก็
อาหารตามสั่ง
โรยโรย
จำไม่ได้แล้ว
โรย กาก ดูน้ำเขาดิข้นมากอ่ะ
เข้มข้น
ใช่ข้นมาก อันนี้ชิมแบบไม่ปรุงนะประโยคไม่ปรุงเป็นไง
จ้ะ อร่อยจริงมันแบบมันเข้ม
นี่เดี๋ยวว่างๆจะเข้า
รสชาติ
ข้นอ่ะเค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนิดๆนะ
เมืองไทยแล้วว่า
ใช่ไม่หวาน
มีอะไรกิน
ใช่เผ็ดปลายๆไม่หวานเลยไม่ติดหวานจริง
ไม่หวานแล้วก็กลิ่นน้ำซุปอ่ะไม่ได้กลิ่นแบบ
4 วันถึงวันที่ 1 5วัน
<coughs> ฉุนเครื่องเทศหรือว่าสมุนไพรนะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 39
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบางเจ้าเขาจะแบบว่ากลิ่นสมุนไพรค่อนข้างแรงแต่อันนี้กลิ่นสมุนไพรจะไม่แรง
ถึงวันที่ 16 วัน 7 วันเนี่ย
ออก
เนี่ยกะว่าจะส่งกินเสร็จแล้ว
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบต้นตำรับของคนรังสิตจริงๆอันนี้คือต้นตำรับเลย
เออ
รสชาติแบบต้นตำรับจริงๆข้นมาก ไม่ต้องปรุงเลย
อืมเข้มข้นถึงใจอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยใช่เข้มข้นถึงใจรสชาติแบบว่า
ที่พ่อเขา
ผ่าตัดพ่อ
ดีมาก
แม่ยายทำ
จริงกินได้แบบว่า3 4 5จานเลยเนี่ย
อ้าวแล้วพ่อเขาจะเป็นไรเนี่ยคนทำไม่ใช่พ่อ
สบายสบาย
จริงๆอ่ะจำภาพจำคืออยู่หลังตลาดรังสิต แล้วก็ไม่รู้เขาย้ายไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าโค
ใช่
วิด แล้วว่าดีว่าบังเอิญจะรู้ว่าเขาย้ายมาอยู่แถวนี้ก็เลยตามมากิน
หนิงไอ้แปดสนนะ ร้อน
อืม
ร้อนระเบิดเลย
ดีอ่ะอร่อยทุกเส้น มันกินเลย
ทำไปไม่มีสมาธิกับคนขนมไง
กินเส้นเล็กมากินเส้นใหญ่เส้นเล็กมากินเส้นใหญ่
อ๋อ
ดูตับ นี่ตับทีเด็ดนะ
กินแล้วตับอ่ะ
อายุเท่าไหร่วะ
ใช่
นิ่มเลย
70
นิ่ม
อร่อย
ยัง
มากใช่ไหมทีเด็ดตับ
ไม่คาวด้วยนิ่มจริง
ต้องถามไอ้เหน่ง70ยังไงที่ว่าคน
อร่อยเลยอ่ะ
ไปผ่าสมอง
ไม่รู้ไงเฮีย
นี่เฮียเหน่ง
รุ่นมึงไม่ใช่เหรอ
เจอวันนี้เฮียเหน่งอยู่ด้วยนะ
นี่ เต็มปากเต็มคำ
คะน้า
เหรอ
มีแต่พวกเด็กๆวัยรุ่นมาส่ง แล้ว
มา
หลายวันก็บอกพาพ่อไปหาหมอ
อืม <chuckles>
มันส่งหลายร้านนะหลายเจ้าเลย
อร่อยมากอ่ะไม่ปรุงเลยเนี่ย
เออ
กินแบบไม่ปรุงเลย
ของเขาอร่อย
สั่งแห้งมาด้วย แห้งธรรมดา บะหมี่แห้ง
วันนี้กูก็พอแล้วอิ่มแล้ว
อร่อยอ่ะ อันนี้อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบว่าที่แท้ทรูเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูโทรทัศน์แล้วกันนอนที่ชั่วโมง
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตที่แท้ทรูเลยบอกเลยนะว่า
ชีวิตสุดท้ายก็อย่างนี้เขาเรียกว่าชีวิตที่เหลือ
ใครตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอ่ะแนะนำมาร้านนี้เลย
แนะนำจริงจานเนี้
ไม่ยุ่งอะไร
ใช่
ยอร่อยจริงๆอร่อยสุด
กับใคร ไม่ได้สบายใจที่สุด
ใช่ สุดๆนี่ขอโรยหน่อยนะคะ
กินยา
ๆอืม
นี่กากหมูกี่บาท มันมีโรยหมดแล้ว
กินยา
กากหมู
ยาตัว
สั่ง
20 ค่ะ
มะเร็งตัวเนี้ย
เพิ่ม
กับตัวละลายริ่มเลือดมันจะเป็นอย่างนี้
<laughs> ทีเด็ดคือเลยกากหมูเจียว
แค่เมื่อวานชนกับประตู บ้านหน่อยเดียวเปิดมากระแทกหน่อยเดียวนี่
เขามีแบบเด็กด้วยนะใครพาลูกเด็กเล็กแดงมาเขามีแบบเด็กด้วยนะ
เลือดแตกเลย
ชิมขอชิมขอชิม
เพราะกินยามะเร็งตัวนี้มันแรง่
บะหมี คำโต
อืม
นี่แหละตัวนี้แม่แม่ต้องหยุดเพราะว่าเกล็ดเลือดจะต่ำ
ๆหมดไหมเนี่ยคำเนี้ย <laughs> มีคิดว่าไม่หมดนะ คำเดียว
พักแล้วก็ต้องไปให้เกล็ดเลือด
ใหม่
challenge ตัวเองอะ <chuckles>
เกล็ดเลือดถึงเท่าไหร่รู้ไหม
มา คำเดียวหมด
6,000 เหมือนให้น้ำเกลือเป็นน้ำเหลืองเลยไปนอน
อืม เป็นไงคะ
2-3 ชั่วโมง
ต้องเส้นดีนะ
นี่กูซื้อไว้2 ถุง
ลวกเส้นดี
แล้วเมื่อ
กรอบ
เดือนที่แล้ว
อืม
พยาบาลหมอที่ฝากไว้จะขายไหมบอกไม่
หมูตุ๋นหมูตุ๋น
ตุ๋น
ขายให้ไปเลยดีกว่า
หมูตุ๋นเป็นไงจะหมดแล้วจะหมดจานแล้วเราเส้นอ่ะ
หมูตุ๋นนิ่มนะนุ่มนิ่มนุ่มเลย
อืม
เพราะเราจะใช้เราค่อยว่าไปทีใช่ไหม
เคี้ยวง่ายอ่ะหมูอ่ะ ลองกินเป็นไง
หมูตุ๋นดีมากหมูตุ๋นดีมากเลยอ่ะ
เนาะ ใช่
โอ้คนขาดเกล็ดเลือดนี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าน็อกมันปวดหัวว่ะ
หมูตุ๋นอร่อย นิ่ม แล้วก็เขาลวกเส้นบะหมี่มากรึบมากเลย
มันมีอาการไว้เนี่ยพอเกล็ดเลือดต่ำ
แนะนำเลย บะหมี่ลวกเส้นบะหมี่ดี
เฮ้ยมันเดินเดินมันจะล้มเว้ย
กากเจียวก็กรอบนะเวลามันมีเคี้ยวอ่ะได้ยิน
มัน
เหรอ
เสียงเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินยังกากเจียวกินยัง
ยังไม่ได้ลองชิมเลยค่ะ
ลองชิมลองชิมกากเจียว
ต่อให้เหลือ20,000 กว่าเลยหมอบอกอันตรายนะต้องให้แล้วล่ะ
เดี๋ยวใส่จานไปเลย
บอกเอ้าให้ก็ให้ดิ
เดี๋ยวฟังเพิ่ม
พอดีเกล็ดเลือดโรงพยาบาลมีพอดีเอามาเลย
แกนั่งโต๊ะเลย
เนี่ยมันมีกินจะหมดจานละ
เป็นน้ำเหลือง
กินเพลินแป๊บเดียวหมดเลย
ใช่โอ้ยบะหมี่แห้งอร่อยนะ
โอ้โห
โอ้เป็นไงกรอบกรอบกรึบกรึบ
อิ่มแล้ว
กรอบถึงใจ
อืม
แล้วเดี๋ยวตลาด
ได้ลองตกใจอ่ะ
ใช่
กินอีกอย่างสองอย่างก็
ไม่แข็งนะ
พอแล้ว
อืม อืมกรอบเจียวเด็ด
แล้วกลับไปบ้านไปกินยา
เป็นไง หมดจานแล้ว
แต่มึงไม่ไปเหรอ
กินเร็วมาก
ใช่
นี่ไปเหรอ
โอ้แต่ว่า น้ำตกดี ดีจริง
จริงๆ the best อ่ะ
โอเค
เพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตที่แท้ทรู
มีหลายเจ้าที่ไปออกร้าน
เฮียเหน่ง เราขึ้นเบอร์โทรกับพิกัดร้านไว้ให้นะคะ
เส้นกับน้ำนี่ดีไปหมดนะเพราะว่าน้ำมันก็เข้มข้นเส้นก็หนึบหนับใจอร่อยจริง
อื
กินเพลินไงสบายสบาย
ม
ก่อนนี้อยู่ในคลองตอนหลังไปซื้ออยู่
เจ้าของยิ้มแป้นแล้วเนี่ย
โอนแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขายในบ้านนะ รังสิตนครนายกซอย6นี่เมื่อกี้ไปสั่ง ข้าวเหลาข้าวเปล่าขอบคุณค่ะ
<laughs> มาแล้ว
อืม
อืม
อืม อืมเกาเหลา
เอ้ย
วันนี้เกาเหลา นี่โรยแคบหมูเจียวไปแล้ว
ตีมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
อืม น่าลองอ่ะ
จริงๆเบสน้ำคือเบสเดียวกันแหละ
เป็น หอแข็ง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 ปุ๊บแช่น้ำที่เย็น
โอ้ยถั่วงอก
แล้วก็ขี้ร้อน
เนี่ยชอบอันนี้มากเลยอะชอบที่เขาใส่คะน้าเนาะ
ใส่น้ำแข็งให้กินตอนหน้าร้อนเนี่ย
ใส่คะน้ามาแบบ
กินเสร็จ
เข้า
กินกับข้าว
เอาตูดแช่
กันดี
สวยใช่ใครเป็นบ้างที่ว่าชอบกินเกาเหลาข้าวสวยอะ
น้ำเลย
หมูค่ะ
เกาเหลา
แม่กัน
เกาเหลา
กินเสร็จเอาตูดแช่น้ำแช่น้ำต้องป้าลงเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลาอะแล้วก็กินกับข้าวสวย เข้มข้น อืม
แล้วป๋านอนอยู่นอน วิ่งวิ่งโดดใส่หัว
อืม ข้าวร้อน
ร้อนเหรอ
โดดใส่หัวแล้วแทะด้วยนะ
อื้อหือ
โมโหก็ตีตีตีเลยในห้องน้ำไปนอนอยู่ห้องน้ำ
ปากพอง
อร่อยไหมเข้ากันดี
แล้วพัก ออกมาใหม่
ดีดีอยู่แล้ว
ตัวเปียกๆวิ่งโดดใส่หัวอีก
อ๋อ ยังต้องกินกับตับมา
วุ่นวายไม่เคย
กินข้าวสวยนะเกาเหลาข้าวสวยนะต้องใส่ตับ
เงียบ
อืม
อังสิตติดมากเลยทำสะพาน
นี่ราดไปที่ข้าวคะน้าหน่อย
โอ้โห
อืม
ตอนนี้มันก็ฝั่งเดิมเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนย้ายเลนอะ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ย้ายเลยใช่
กากหมูโปะเป็นไงเป็นไง
อืม
ราดน้ำไปเลยชุ่มๆคำนี้
โหเต็มปากเต็มคำทีเดียว
จัดไปจัดไป
คนก็
โอ้เอาเลย
ขอเป่าก่อนนะ
ก็พอกับเป็นพวงเลย
เดี๋ยวซ้ำรอย
ขอเป่าก่อนนะ
ติดทั้งวันเนี่ย
อืม
อื้อหื
อืมกินเลยใช่ไหมคะ
อ ดูทำใต้อร่อยมาก
น่ากินมาก
อื้อหือ
ก็คิดว่าเส้นไหม
ฟังเสียง กากหมู
เส้นริมคลองไม่ติด
ได้ยินอยู่ค่ะ
ต่างคนต่าง
ข้างๆหูนั่งใกล้กัน
สถาน เสียงสถานฟัน
คนที่ติดอยู่ข้างหน้าคนไม่ค่อยใช้เส้นนี้หรอกมั้ง
ไม่โลก ข้าวเหลาข้าวสวยอร่อยว่ะ
ไม่ค่อยได้มาริม
อีก
เห็นแล้วอยากลองอ่ะ
เอาหมูตุ๋นอันนี้หมูตุ๋นมั้ง หมูตุ๋นค่ะ ต้องใส่ผักด้วยชอบแบบผักคะน้า
เอาเลย
เอ้ยเรากินแบบไม่ปรุงกันเลยนะเนี่ย เขาทำมาไงก็คืออย่างนั้นเลยไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยแล้ว
อืม
อืม <chuckles>
อร่อยเอาไหมลองไหม
เอาค่ะ
เอาไหมตักให้
แบบนี้กินแล้วดูฟินทุกคำเลย <chuckles>
มันตักให้อะไรหมูตุ๋น
ได้ค่ะ
ผักเอาไหมผัก ให้ตับแล้วตับ หยกเอาไปเลยคำใหญ่ๆ
โอ้โห
อ่ะบายคำนี้จัดให้
โอ้โห ใหญ่เลยอะ <chuckles> มาเลยคำโตๆโอ้โห <chuckles>
คำโตๆปากพองๆ
อืม
อันเนี้ย
คุณเนี่ย ตับนิ่มมากหมูนี่ว่ะ หมูนิ่มมากอะนุ่มจริง
มีทั้งหมูทั้งตับคำเนี้ย
หัวหมูอ่ะกินเข้าไปอ่ะ
หมูตุ๋น หมูตุ๋นอร่อย
อร่อยจริง
ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุง ได้ไหมไม่อิ่มสั่งเลยสั่งได้เลย
จ้ะ มันกินแล้วคล่องคออ่ะค่ะ
ลูกชิ้น
เป็นไงอร่อยไหมคะลูกชิ้น
เด้งๆ
เด้งๆ <chuckles>
อร่อย ตามกันมาได้นะ ร้านเฮียเหน่งก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเจ้าเก่าเจ้าเดิมหมูน้ำตก อร่อยเด็ด เขาย้ายมาในซอยรังสิตนครนายก6นะคะ ตั้งพิกัดไว้ให้ พร้อมเบอร์โทรก่อนมาก็โทรมาสอบถามก่อนว่าร้านหยุดวันไหนหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ย อิ่มแล้วฝากไว้ด้วยนะนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียเหน่งเจ้าเก่าเจ้าดังแห่งเมืองรังสิต
เฮียหนึ่ง
คนรังสิตต้องรู้จักนะเขาย้ายอย่าลืมนะเขาย้ายมาจากหลังตลาดรังสิตแล้วย้ายมาอยู่ที่คลองหนึ่งตรงแถวสะพานฟ้าเข้าซอยมาซอย6นะคะรังสิตนครนายกซอย6ใครผ่านมาก็แวะมาทานกันได้
ใช่
บอกเลยว่าอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแท้ๆเลยแท้ๆแบบสูตรดั้งเดิมเลยแบบรังสิตแท้ๆเลยใครอยากมาลองก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะแวะกันมาได้ที่ร้านเฮียเหน่งเจ้าเก่าเจ้าดังเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้อร่อยมากบอกเลยเมื่อกี้ทานไปเห็นอย่างเมื่อกี้เนี้ย208
เข้มข้นอร่อยมาก เฮียนิ้ง
บาทถูกมากแล้วก็อร่อยกินกันอิ่มอิ่มมากหลายจานเลย
ถูกมาก
ป่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่อง S Normal 22 ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ข้อ22
ใครมากินแล้วคอมเมนต์ไว้ด้วยอร่อยเด็ดจริงแนะนำผ่านไปหรือใครไม่ผ่านมาใครไม่ผ่านไปไหนตั้งใจมากินเลยรับรองไม่ผิดหวัง
จริงค่ะ
แวะกันมาได้นะ
อืม